ที่ปรีใส่หน้าคุณ แบบว่า ฉันกลัว ฉันอยากให้คุณอยู่ด้วย
อ๋ออ๋อแน่สิเออได้เลยได้ได้
เข้ามาสิที่รัก
เออผมเหรอเออเอาจริงเหรอเนี่ยในนั้นเหรอกับคุณน่ะเหรอฮะ
ใช่ จริงสิ
ว่าไง
เพื่อนคุณรอได้นะ
โอเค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 แน่นอนแน่นอนได้อยู่แล้ว เขารอได้อยู่แล้วล่ะ เพื่อนผมรอได้ เออฮะ
อะไร
ผมทำไม่ได้ ขอตัวก่อนนะ
ไม่จริงจัง
เออใช่แล้วอ่ะขอโทษด้วยขอโทษจริง
นี่คุณอยู่เหรอ
เออไม่นะเนี่ยนี่มันล็อกอยู่เหรอเนี่ย
คุณเป็นอะไรเนี่ย
เออเจอแล้ว
คุณทำอะไร
โอเคต้องไปแล้วนะขอโทษด้วยนะจริง เออบาย
เอมิเลียโน เอมิเลียโนเดี๋ยว เอมิเลีย